จ้ะ
ได้ครับ
กระเป๋ามันเล็ก ใหญ่ก็ใส่ได้เยอะไปอีกค่ะ เล็กๆอะดีแล้ว พี่อาร์ม
คุณเจนนี่มีความเห็นว่าไงบ้างครับ
ช่วยให้เรียกหลายรอบแต่มาสิเจล
อันนี้นะคะ ก็จะเป็นทุเรียนภูเขาไฟเนาะอันนี้เขาลดจากป้ายอีก100ส่วน
แม่ค้าใจดี
ใช่แม่ค้าใจดีมาก ที่ตลาดเซฟวันมาได้ แล้วก็กล่องเล็กนะคะ ก็จะลดไป50 บาท กล่องใหญ่ลดไป100จาก670เหลือ570มาจัดได้เลยนะคะ
อยากได้ไหนเลือกเอาเลย
นี่เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคะ มาอุดหนุนกันได้ จากศรีสะเกษเนาะทุเรียนภูเขาไฟไป วันนี้ถือว่าเราแบบว่าบรรลุเป้าหมายของเราแล้ว คือได้ซื้อทุเรียนแล้ว แล้วก็ได้ซื้อกุ้งแซลมอน
แต่คนนี้เขาไม่ยอมพูดกับผมเลยครับ
<laughs> ของดีมีประโยชน์นะคะ แต่เรากลับได้ยัง
ครับปิดลาเลยมานี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินกลับก่อนนะคะ เพราะเดินกลับนี่แบบก็ใช้เวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงกว่าจะเดินถึงที่รถเนาะโอเค ขอบคุณทุกคนที่มาเข้ามาให้กำลังใจในช่องหลานย่าสตอรี่นะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะแบบพากันไปเที่ยวไปดูเมืองโคราชหรือไปที่ไหนกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องหลานย่าสตอรี่ให้พวกเราด้วยนะคะ ไปแล้ววันนี้สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณมากครับ
เจนนี่บ๊ายบายเจนนี่บ๊ายบายยกมือบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คนนี้จะมีความหยิ่งความหยิ่ง
ครับ
อ่ะหันมาหันมาหันมา บ๊ายบาย <laughs>